และนี่ก็คือความสำเร็จที่เกิดขึ้น รถยนต์คันแรกที่ใช้ก๊าซ CBG ในการขับเคลื่อน ซึ่งเป็นพลังงานทดแทนล่าสุดสำหรับรถยนต์ในขณะนี้ ที่ทางสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คิดค้นมากว่า สาม ปีจนสำเร็จ ซึ่งสามารถใช้หญ้าเลี้ยงช้างเป็นวัตถุดิบในการผลิตก๊าซ CBG หรือก๊าซไบโอมีเทนอัด และก๊าซ CBG นี้จะเป็นพลังงานทดแทนสำคัญในอนาคตไม่เกิน สิบ ปีเนื่องจากพลังงานจากธรรมชาติอย่างก๊าซ เอ็น จี วี และน้ำมันเชื้อเพลิงกำลังลดน้อยลงและหมดไป หญ้าเลี้ยงช้างเป็นหญ้าชนิดหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มหญ้าเนเปีย ซึ่งมีการปรับปรุงพันธุ์เพื่อให้เกษตรกรนำมาเลี้ยงสัตว์ อย่างโคกระบือและช้าง เนื่องจากหญ้าเนเปียมีรสชาติหวาน และมีคุณค่าทางอาหารสำหรับสัตว์ใหญ่สูง จึงเป็นที่มาของชื่อหญ้าเลี้ยงช้าง และด้วยคุณสมบัติที่หวาน จึงเป็นที่มาของการนำมาหมักให้เกิดก๊าซชีวภาพได้ง่ายซึ่งหญ้าเลี้ยงช้างหนึ่งตัน สามารถผลิตก๊าซชีวภาพได้ถึง หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตร ขั้นตอนการทำก๊าซชีวภาพ คือการนำหญ้าเลี้ยงช้างทั้งหมดมาเข้าเครื่องบดละเอียด ก่อนที่จะนำไปใส่ในถังขนาดใหญ่ที่มีฝาปิดมิดชิด โดยภายในถังจะมีใบพัดสำหรับกวนกากหญ้าเลี้ยงช้าง และด้วยภายในถังมีน้ำจำนวนหนึ่งผสมผสานเข้าไปในเนื้อหญ้า ก็ทำให้เกิดความร้อนขณะกวน จนเกิดก๊าซมีเทนจำนวนหนึ่งลอยตัวขึ้นมาซึ่งก๊าซมีเทนนี้จะถูกดูดไปที่ระบบผลิตก๊าซไบโอมีเทน และเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการผลิตก๊าซ CBG
แล้วก็พบว่าหญ้าตัวนี้นี่คุณสมบัติของเขาเนี่ยคล้ายๆกับอ้อย นะครับซึ่งก็จะส่งผลทำให้เกิดแก๊สชีวภาพค่อนข้างจะสูงด้วยนั่นคือเหตุผลว่าเราเราน่าจะเอาหญ้าตัวนี้มาเป็นทางเลือกตัวหนึ่งของการที่จะใช้มาเป็นเป็นแก๊สชีวภาพเพื่อพลังงานต่อไปได้ในอนาคต เขียนว่า remove tank เนี่ยนะฮะตัวดึงซัลเฟอร์ออกก่อนนะครับพอดึงซัลเฟอร์เสร็จปั๊บเนี่ยเราจะมาเข้าแทง absorber ตรงนี้ซึ่งเป็นกระบวนการที่เราจะใช้น้ำมาจับคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปจากแก๊สนะครับวิธีการเราก็จะเอาแก๊สเนี่ยเป่าเป่าจากด้านล่างขึ้นไปนะครับแล้วก็น้ำสเปรย์ลงมาจากด้านบนลงมาบนบนการควบคุมความดันในนี้ที่เหมาะสมอยู่ค่าหนึ่ง ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ น้ำจะไปจับกับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วตัวแก๊สก็จะผ่านน้ำออกไป
ก๊าซไบโอมีเทนอัดหรือ CBG คือก๊าซที่เกิดจากการนำก๊าซชีวภาพมาปรับปรุงคุณภาพ ด้วยเทคโนโลยีดูดซึมด้วยน้ำ ใช้น้ำกำจัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์และความชื้นออก จนมีสัดส่วนก๊าซมีเทนเพิ่มขึ้น จากร้อยละห้าสิบ เป็นร้อยละเก้าสิบ และทำการเพิ่มความดันที่ระดับ สองร้อย บาร์เกจ ซึ่งสามารถเก็บสะสมไว้ที่ถังเก็บก๊าซ และสามารถเติมในรถยนต์ได้โดยรถยนต์ที่ใช้ก๊าซ CBG จะเป็นรถยนต์เดิมที่ใช้ก๊าซ เอ็น จี วี เป็นเชื้อเพลิง โดยไม่ต้องมีการดัดแปลงหรือใส่อุปกรณ์เพิ่มเติม
แก๊ส CBG เนี่ยคือแก๊ส เอ็น จี วี โดยตรงนะครับก็คือตัวมีเทนคุณสมบัติของเขาคือตัวมีเทนตัวเดียวกันเพราะฉะนั้น มันแค่เป็นการเรียกชื่อที่แตกต่างกันไปเท่านั้นเอง แต่เป็นแก๊สชนิดเดียวกัน มาจากแหล่ง ในธรรมชาติกับมาจากที่เราผลิตกันเองเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติทุกอย่างเทียบเท่ากับ เอ็น จี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่จำเป็นต้องไปจูนหรือไปไปทำอะไรกับเครื่องยนต์ได้เลยนะครับ เราสามารถใช้ได้เลย
จากการวิจัยและการผลิตที่ทำขึ้นมากว่า สาม ปี ก็ทำให้ก๊าซ CBG เป็นหนึ่งในทางเลือกพลังงานทดแทนประเภทก๊าซ ซึ่งสามารถเลือกใช้กับรถยนต์ได้เป็นอย่างดี และผลกระทบจากการใช้ในรถยนต์ ก็พบว่าไม่มีข้อด้อย และไม่มีความแตกต่างจากการเปรียบเทียบก๊าซ เอ็น จี วี ที่ใช้ในรถยนต์แต่ละประเภท พลังงานทางเลือกใหม่ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในการใช้ทดแทนน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ที่เชื่อว่าจะมีปริมาณลดลงและหมดไปในตลาดโลกอีกไม่เกิน สิบ ปีวันนี้ก๊าซ CBG ชนิดนี้จะเป็นทางออกที่สำคัญของประเทศไทยและของโลก ที่ทุกคนจะต้องมาจับจ้องหญ้าเลี้ยงช้าง หนึ่งเดียวของประเทศไทย สุเมธีรสศรีดาถ่ายภาพ วลิตดาหารภูมิ ฮาร์ดคอร์ข่าว รายงาน